อ้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อิสานพาหากินหลังจากเฮ็ดคอกงัวแล้ว
เพียคือ
กินซอยจุเด้มื้อนี้
เข้มข้นแท้วะ
เพิ่นแล้วเบิ่งเด้อน่ะ
คือเข้มข้นแท้
อันนี้เพียเด้นี่เพียเพีย
เบิ่งคนเทเพียดู
นี่โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งพุ่นนั่งโยกนั่งยากแล้วฮะโอ้น่ะโอ้ยแต่ละพาดนี่ โอ้โน่นเออ เพียลงไปแล้วบักพริกตามเลยว้าว
โอ้ ว้าว เอาหมดช่องเลยติ
แสบดากรุ่นนี้
มันหยาเว้ย
บักพริก ต่อไป
มันค่าทงยางไม่ยอมเลย
กำลังแกะข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว ผู้ใดสิซอยผักให้น้อ
มั่ว หัวดี ห่วย
ใส่ข้าวคั่วลงไปบ่ต้องใส่หลายข้าวคั่วมันสิแข็ง
หัวบ่ดีก็เปียก กำลังลง YouTube อยู่
เนี่ยข้าวคั่วแล้ว
ครับไปยังไง
ลองฉลองผักผักผักไปเลย
คุณน้ำใสพี่หัวหน้าต้องเฮียนคู่เชฟพี่
หอมเลย ผักหอมผักหอม โอ
เป็น้ไดโอ้ยบ่ได้ไปเลยว่า
นั่นแหละโอ้
หลังคาแล้ว พี่ไหมทุ่มพี่ไหม
แนวแก่ แนวแก่เบรกกันนะ
ใครอยู่แล้ว
ตากล้อง
แล้วตอนนั้นน้องอะนะ
เที่ยงวะเนาะตากล้องเนาะใส่เป๊กกันนะ
โอ้ เอา รถผมเอาพี่กามาไหมสีแดงไหม
อ้าย
เจ้าอยู่ไสอยู่นี่
ได้การ
เอ้ามื้อหยุดแม่นติ
ใส่หอมครับบัดนี้บ่แม่นซ่อมหอยเด้ใส่หอม
เออยัง
<laughs> อย่าเว้าผิดเด้อหาเว้าผวนนี่เป็นซ่อมหอยเด้
ยำยังข้าเขียวเนาะเรียกว่า แบบข้าเขียว
เบิ่งพี่น้องครับ ผ้าขี้ริ้ว
อยู่กับไผล่ะ
มื้อนี้
ยำมันส่งโอ่งย่างข้าเขียวก็นี่กำลังซอยเนื้อกันนี่
ผ้าขี้ริ้วสิได้ห่อตับ บ่มื้อนี้ ป๊าดเพิ่นเฮ็ดมาให้ผ้าขี้ริ้วแหมพู้นน่ะ แผ่นใหญ่ๆซะ
ก็บักจ้อยร้านนี่ล่ะน้องนะ
โอ้เนี่ย ตัวตับนี่เสียดายเสียดาย
ช่วงนี้ล่ะเลยซอยมันเป็นเหนียวมันรุ่ง
ส่ำนี้หนึ่งคู่แข้วกันบ่บุ
ใครอยู่แดดบ่แห้งมั้ย
ตอนเนี้ย มื้อนี้ซอยจุซอยจุ
โอ้ย ครับ กลับไม่ได้ กลับไม่ได้ก็จะพานกลับเลย
เออข้าแต่คุยโทรศัพท์อยู่นั่นล่ะ บ่าวท็อป บ่าวท็อป คลิปหยังก่อคลิปอั่นใส่แงบกบใส่แงบกบคลิป
หัวนะ
ก่อนๆพู้นนะครับ
อ๋อผ่านเจ้าผ่านเจ้า
พู้นน่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปน้อยกินก้อยเนื้อก่อน
บ่าวท็อป คุยโทรศัพท์เลย
พาก้อยเนื้ออยู่
คลิป
กับเบ้าเท่าแม่ข่อยแม่
เฮ็ดกบ
กำลังยุ่ง YouTube ของครูวิชาอยู่
แล้ว กับแกล้มเรามีฮอดทอดไก่เด้
รถข่อยออกใหม่คันหนึ่งอีกอยู่นี่
มื้อนี้ เมื่อย ก็เลยหาแก้
ของรัฐบาลสองคัน
ต้มก็มีซื้อเป็นถุงมาต้ม
โอ้ยว่า
ต้มมันขายถุงละ20 บาทเดี๋ยวมีคนเชื่อบ่ว่าโตถุงละ20
เดี๋ยวบัน
บาท
โอเคเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้มงัวต้มงัวต้มงัว
ใส่กันกับพญบุตรอยู่หั่น
อ้าวลงไปแล้วผงนัวอ้าวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายก็อย่า
ชื่นเราคือกันอยู่นี่เว้าหากันนี่เด้
ใส่คักหลายล่ะ
ชื่นเรานำกันนี่เว้าพื้นกัน
อ้าวน้ำปลา
มองมา
เนี่ยสูตรอีสานพาหากิน โอ้ติดน้ำปลานี่ฟงใส่หน้าผากเลยเหม็นหวนเลย
อีสานทำมาหากิน ห้วย เฮ็ดจั่งซั้นนะครู
โอ้ หอมลงแล้ว เอ้าอันนั้นเฮาอยู่ไส บีไหม
บีใส่แล้ว
มีบ่ มีบ่บีขวด
บีใส่แล้วไหม
บีขมๆมาใส่
ใส่แล้วไหม
เพี้ยเพี้ยครับท่าน
เออเราใส่แล้ว
บี
บีสำเร็จ
เออ บ่ใส่บีก็บ่เป็นหยังดอกว่า
มันขมมาแห้งแล้ว
มันขมขื่น <laughs> ช่วงนี้
ผักกระเดาวะล่ะ
โอ้ขมขมขื่น
เอาผักกระเดาไป
เอาใส่เนี่ยถอนนั่นได้ซิม เอานี่ผู้ใดลิ้นก็ลิ้น
แม่ง
ผู้ใดมักลิ้น เอาซอยซอย
ถึกใจเนาะบักขาวๆน่ะ
ซอยลองเบิ่งดู เออซิมเบิ่งดู
2 40 เว้ย
ไม่ได้เฮ็ดเป็นตาแซ่บ แหน่
คนทางใดล่ะมาเล่น 40
เฮ็ดเป็นตาแซ่บคือเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดท่าใด
เออหั่นไล่ตัด
ฮะคนทางใดมาเล่น40วะ
ตัดเนี่ย เออ
เอ้าผู้
เอายกแล้วเพิ่นยกแล้วของข้านี่ตากล้อง
เฮ้ยรอบคอยตัว
นั่นน่ะเห็นบ่โอ้
เดี๋ยวแต่เจ้าของติ
หั่นจั๊วะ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 
บ่มีบักกันอิหยังก็ลิ้นอิหยังก็
เอา
บักอิหยัง
เอาลองใส่เบิ่งดูลองใส่เบิ่งดู
บ่ค่อยยำบ่ขาดไหม ข่อยมันแอะแหละอะละ
เบิ่งดูพี่น้อง
มันบ่เป็นละ
โอ้ยให้ตากล้องมาถ่ายแล้วก็ให้ตากล้องกินเองมันเฮ็ดได้บ่ล่ะ
ดู นี่แหม โอ้ยยืมซ่อนเนี่ยนะ
เอา เอาเอาเอา
เอาเนาะ เอาเลยเนาะ
เอาเอา
เอา
เอาลอง
ปากกว้างพ่อวะเนาะเนาะ
เอาเอาตาสวดตาสวด โอ้โห เป็นจั่งใดยกโป้นะ
ทอดบ่ขม
บื้อสุดสุดสุดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาเอา
บ่ขมอ่ะ
เอาครับมาเด้อครับแซ่บๆนำกันอีสานพาหากินมื้อนี้30 กีบพันตับเพิ่นว่ามันแซ่บส่ำใด คือหยังก็คือปลาหมึกช็อตบ่ บ่เข้า
เดี๋ยวพ่อเว้า
เข้าบ่ <laughs> เว้าบ่ได้บ่
ข้าข้ออยู่
เต็มปากอีหลีเนาะเว้าบ่ได้30 กีบพันตับ เนี่ยของแท้มันต้องจั่งซี้นี่ แม่พรแม่พรบ่ได้โฆษณาให้เด้ถ้าเต็มใจก็ มาโฆษณาให้ครับแม่พรเด้อแม่พร บีแม่พร แต่ว่าก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งอยู่เดะ
คือหลายบีบีมาหลายแม่พ่อ
แต่บ่เว้าดอกเว้าเรื่องแม่พรนี่แหละก็แซ่บอยู่
ฮะ
ครับ
แม่พ่อนก็บีหลายเด้
ขอบคุณหลายๆครับติดตามรับชมกันครับ